ครับสวัสดีครับ วันนี้ ทำลาบครับ วันนี้ลาบหมูครับ ลาบลาบหมูของช่างช่างใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะครับผม รวนใส่ใบมะกรูดจะได้หอมครับ ดูด อ่าครับทางโน้นก็แม่ค้ากำลังทอดลูกชิ้นนะครับ วันนี้ งานเข้าครับกำลังนัวกันเลยครับ ข้างๆร้านส้มตำของช่างเนี่ยครับ มีอยู่สองร้านนะครับนู่นเป็นร้านลูกชิ้น นั่นเขามาทางไกลครับ เขามาอาศัยขายด้วยครับ คนนู้นนะครับ ผม ใส่พริกครับ ข้าวคั่วครับ น้ำบีบ อย่าเคี่ยวมาก หอมใส่ ใส่ถุงเรียบร้อยครับลาบตำเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อด้วยตำไทยครับผม ต่อด้วยตำไทยครับเรียบร้อย นะครับ มะกออวบๆครับ เรียบร้อย ครับ ตำไทย แพ็ค ใส่ถุง โอเคครับ